ค่ะจุ้งมาแล้วนะจ๊ะ
นี่คือจุ้งแม่น้ำเป็นๆนะฮะบุฟเฟ่ต้องแบบนี้ อือหือแกะแบบนี้ห้าตัวดื้อๆไปลุยครับ
ใครแพ้สีเขียวสีส้มนี่เห็นคลิปนี้ไปตายแน่
น้ำจิ้มดีมากสุดยอด
นั่นไม่ใช่ไฝนะคะนั่นคือ
หิว
ไม่ใช่สิวค่ะ
นี่เหรอ
เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ที่ไหม้จากกุ้งอะ
โอเค อืมตั้งกระดานเฮ้ยจะบอกว่า
ร้านสีเขียวมั้งสิ
อ่ะสีเขียวมา
เพราะว่าส้มเขียวก็ยั่วๆอยู่นะ
โอ้โหส้มเขียวเฟี้ยวฟ้าวมาอือส้มเขียวเฟี้ยวสุดๆครับมาฮะเป็นบุฟเฟ่ที่ฟินมากลุยครับ โอ้โห ดีมาก น้ำจิ้มเผ็ดมาก
เดือดเดือดมากเลยนะคะ
เดือดๆนะครับทางนี้ก็เดือดนะครับดูหมึกสุกแล้วมีไข่ด้วยอยู่ข้างใน อือหือใส่ไปแบบนี้นะฮะมาหมึกตัวเต่งๆมาลุยฮะ
เราล้างมือฉีดพ่นแอลกอฮอล์เรียบร้อยขอรับประทานอาหารแล้วนะคะ
หืม โคตรแซ่บเลยแซ่บมาก ก็
ฉ่ำเลยใช่ไหม
มันตุ่นพริกแบบนี้ อือ ปีกกรุบแน่นอนลุยฮะ
เออตรงปีกมันจะกรูบ
โห ตุ้งแม่น้ำ ก็เห็นเมื่อกี้โอ้โหดูดูดู จิ๋วแต่แจ๋วนะฮะดูมันดูมันดูมันเดี๋ยวของงับหัวกันเลย
โอ้โหร้อนไหมล่ะ
อือแดงตามออกไปแบบนี้นะฮะมา โอ้โหลุยครับ
น้ำจิ้มเขาเผ็ดไหม
ครับเลยและนี่คือหนวดของคุณวดีนะครับ
อือหือ
นี่
กินแค่นี้วันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ
เฟี้ยวมาก พร้อมไหมนะครับหัวหนึ่งสามเก้าเก้านะฮะกินเท่าไหร่นั่งเท่าไหร่นั่งเท่าไหร่ก็ได้แต่กินให้หมดเป็นพอ
สามเก้าเก้าไม่จำกัดเวลาแต่ตักมาเท่าไหร่กินให้หมด
ลุยฮะ
พัทยาค่ะ
อยู่ที่ร้านสุดเขตทะเลเผาเป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างซีฟู้ดนะครับครบๆแน่นอนร้านนี้มาทีไรบันเทิงทุกที เดี๋ยวไปดูกันมีอะไรบ้างครับไป
เราเริ่มที่ตักกุ้งนะคะของสดอื่นๆโอ้ดูหอยแครงตัวบิ๊กมาก
ตักกุ้งก่อนเลยนะครับนี่ มากมายเลยเยอะมากๆนะฮะ นี่
มากมายไปหมดเอาคุณจะเอาอะไรคะ
ถูกต้องเอาหอยแครงก่อนเลยครับตัวโตๆมา
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ลุยไป อยากกินอะไรหยิบเลยเท่าที่เราทานหมดนะครับนี่หอยตัวโตๆใหญ่ๆจัดไปฮะ
ใหญ่มากเทียบกับนิ้วโอป้าสิ คุณจะจับขึ้นมาสิ
อืมนี่เป็นเริ่มเลย
ดูสิโหเริ่ม
หอยหวานก็มีหอยนางรมก็มีหอยหลอดก็มีไปก็มาดีมาดูมาดูตรงนี้ครับมาดูตรงนี้ นี่
อ่า
นี่ฮะอ๋อปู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 โอ้โหปูและกั้งก็มีนะฮะแล้วก็อันนี้หมึกกระดองตอนนี้หมึกอินโดนะครับแล้วหมึกสายครบๆไป
ปูและกั้งนะคะ
เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับ
เริ่มแล้วนะคะเนี่ย
ได้เลย ความบันเทิงเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ
มากมายไปหมด่
ใช อื้อหือพริกปลาหมึกให้นี่โอ้โหใหญ่มากขึ้นเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะพริกก่อนพริกก่อน
จริง เอายังไงคะคุณ
โอ้โหหมึกตัวโตมากมาลุยกันโอ้โห
พร้อมเลยค่ะว่าดีพร้อมเลยค่ะ
พร้อมมากครับ
คนรู้แฟนคลับรู้ว่าดีชอบกินหนวดนะคะ
อืมอือหือเยอะ
แต่โอป้าไม่รู้ว่าต้องคีบมาให้ว่าดี
มาเลยครับ โอ้เอาบ้างนะใส่แข้ง
ฉันลันยาวนะ
อืม
หอยแครงตัวโตๆนะจ๊ะ
หอยแครงเผานะฮะอือหือควันขึ้นอยู่เลยมา
ไม่เห็นหอยแครงแล้วคุณตอนนี้เห็นแต่พริกค่ะคุณคุณแกะมาอีกตัวหนึ่งค่ะเพื่อจะได้เห็นหอยแครงบ้างอะไรบ้างนะคะมามาดูตัวนี้ไม่สวยอะที่รัก
ลุยฮะ อืม โอ้โห มันเผาเป็นแบบนี้แหละน้ำไปถูอุ้ยเฮ้ยเอากุ้งขึ้นหมดเลย
นี่นะคะอวบอิ่ม
หอยแครงเผานะครับเวลาเผามันจะไม่ค่อยเลี่ยนนะแต่มันหนึบหนับแน่นอนลุยอืมซีฟู้ดเขียวลงครับมาฮะอือหือเป็นขั้นสุดลุยฮะกรุบมาก
ฟินไหมคะคุณ
เป็นหนักมากพอดีเอ้ยเวลากินนะครับน้ำจิ้มนะฮะราดแบบนี้เลยโอ้โหมาลุยครับ ดีมาก
ดือไปหมดวันนี้อากาศก็ดือด้วยนะคะลมเย็นสบายมากเหมาะกับการปิ้งย่างนักแล
สุด จริงฮะ สุดครับ
คุณจะกินทั้งทั้งหนวดนี่เลยเหรอคะ
ทั้งหนวดครับมางับกลางไปเลยฮะอันนี้
เดี๋ยวก่อนค่ะ
อือหื
คุณแน่ใจเหรอคะ
อน่าใจมากครับ
มันจะเข้าไปในปากคุณได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับมาฮะลุยครับ
เอ อมึงเอาออกมาจากตัวได้จริงด้วยอ่ะบาบ
เห็นไหมว่าใหญ่
อืม
ู
กรุบมากอืม
หอยหวานนะคะ
หอยหวานหวานนะฮะดึงมาจากฝักมันแบบนี้นะครับจากเปลือกมันจะดึงจิ้มแบบนี้มาอือความเป็นขั้นสุดลุยครับ
อืม น้ำจิ้มแซ่บเลยนะโอป้ากินหมดไปถ้วยยังแล้วนะคะ
แซ่บจริงแซ่บมาก
เขียวแดงต่างกันไหมสิ
อันนี้แซ่บกว่า
แดงแซ่บกว่า
แซ่บกว่าเผ็ดกว่า
พริกแดงเผ็ดกว่าสรุป
อืมใช่อืม
นี่เราจะมาต่อที่นี่นะคะกั้งนะคะรอสุกสักครู
ต่อที่กั้งครับ เฮ้ย แต่กุ้งคือดีจริงๆ
่ เฮ้ยอะไรคะคุณ
ไม่ไม่อุทานอุทานดูดิ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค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 
ขนาดตัวเล็กๆนะแต่ดูดิมันยังติดหัวเลยอ่ะคือสดจริงๆมันสดๆเลยเป็นๆเลยแหละมาลุยครับ
แต่มาร้านนี้ต้องกินกุ้งจริงสดจริงอ่ะ
ต้องกิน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 
สดจริงจัง
สุดยอดมากหมึกกระดองนะฮะอือหื
นี่ใช้ตักน้ำจิ้มขึ้นมาเลยค่ะคุณคุณตักขึ้นมาสวยๆ
อ ช้อนขึ้นมาแบบนี้เลยครับน้ำจิ้มโอ้โหเป็นแอ่งเลยฮะมาลุยฮะ
บ้าจริง ระวังหยดนะคะคุณ
อืม
เดี๋ยวมันจะไปราดหมึกที่เสื้อคุณแทน
จี๊ดมาก
หอยหลอดนะคะ
โอ้โห
อวบใช่
โอ้แบบนี้นะฮะดึงมาสองหลอดเลยอือโอ้โหสองหลอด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 แบบนี้
มาตรงนี้ค่ะ
เอาไปน้ำจิ้มแดงแบบนี้นะครับคลุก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 อือหือมา
ยั่วๆนะจ๊ะ
หยดติ๋ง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 ลุยฮะ กินมาก ตั้งกระดาน
ได้หรือยัง
ได้แล้ว
สุกหรือยัง
อือหือดู ดูเนื้อ
อุ้ยมีมันด้วยเหรอ
เนื้อกั้งนะครับมาแล้วแบบนี้ กั้งกระดานนะฮะ เวลากินน้ำจิ้มลงแบบนี้เลย อือหื
นี่คุณลุยแต่น้ำจิ้มแดงเลยนะคะ
อน้ำจิ้มแดงแซ่บมากแซ่บลืมมากพริกสะใจมากลุยฮะ
น้ำจิ้มก็หยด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 ไปพร้อมกับน้ำลายของเรา
อร่อยมาก
ขอแสดงความยินดีคนที่เจอคลิปนี้ตอนเที่ยงคืน
สุดเขตทะเลเผานะครับดูเหงื่อเหงื่อเริ่มมาแล้วอร่อยมากของสดและแซ่บมากจุ้งต้องกินของดีจริงที่นี่มาตามได้สามเก้าเก้าคุ้มแน่นอนสุดยอดมากครับ
สามเก้าเก้าไม่จำกัดเวลา
เกือบ ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาเลย
รายละเอียดอยู่ที่แคปชั่นนะคะ
ครับขอบคุณครับ